ผมเดิมสิบหกไม้ถือว่าแรงนะ เออ ผมเดิมสิบหกไม้ถือว่าแรงนะ
ม้า ไดโนเจ็ต
เออ มีแคมมีท่อ แล้วก็ไล่ข้างไล่ข้างก็มีไฟไฟเกียร์กรองอากาศ นะถือว่าแรงเอาเรื่องครับสิบหกไม้กับรถเดิม บางจัดให้วัยรุ่นยะลาจัดให้
สวัสดีวัยรุ่นวันนี้มาจูนรถครับ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ วี สอง คันนี้ก็มี แคมแต่งครับแล้วก็ ท่อผ่า ครับ เสียงเพราะๆแล้วก็ชุดไล่ข้าง กล่องไฟ Ecu Full stand Next ครับจูนผ่านมือถือได้
จัดไปเดี๋ยวบางจูนให้แป๊บนึง
วันนี้เรามาจูนกล่อง Ecu Full stand นะครับ เริ่มวัด run แรกนะครับว่าแรงม้าเนี่ย run แรกอยู่ได้กี่แรงม้านะครับ นะครับ run แรกออกมานะครับ แรงม้าอยู่ที่ สิบสี่จุดหก ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการจูนกันนะครับ ว่าหลังจากจูนกล่องแล้วได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลายๆคนสงสัยนะครับว่าการปรับจูนเนี่ยบางปรับจูนอะไรให้บ้างนะครับ การปรับจูนเนี่ยบางจะจูนคันเร่งเนี่ยทุกช่วงของของคันเร่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบต้นรอบกลางรอบปลายนะครับ เราจะไล่จูนให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้จูนเฉพาะช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ ดังนั้นหลังจากการจูนแล้วเนี่ยจะทำให้คันเร่ง smooth นะครับ ขี่ได้เรียบเนียนทุก ทุกรอบเครื่องยนต์เลยนะครับ ไม่ว่าจะจุ่มคันเร่งบิดคันเร่งตรงไหน ยกคันเร่งตรงไหนนะครับ เครื่องจะ smooth มากนะครับ หลังจากบังจูนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการวัดแรงม้าขั้นตอนสุดท้ายก่อนส่งงานเลยนะครับ แรงม้าที่ออกมานั้นอยู่ที่ สิบหกจุดสาม ตัวนะครับ หลังจูนเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูกันคันเร่งเป็นไง ใสๆเลยนะครับ
ตอนนี้บังก็มาจูนให้เสร็จเรียบร้อยครับ รับประกันความแรงครับไม่ต้องมโนเรามีกราฟให้ดู นี่ครับ กราฟของเราอยู่บน dyno เจ็ตนะครับ สิบหกจุดสาม ม้า สิบสอง torque นะครับจากเดิม สิบสี่ ม้ากว่านะครับ ถือว่าแรงมากนะครับสเต็ปรถเดิมๆไล่ข้างแล้วมาจูนกับบัง รับประกันความแรงครับ AKK Racing